สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Coreborn นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Survival Open World นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้ยังอยู่ระหว่างพัฒนานั่นเองนะสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม พี ซี ด้วยเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนี้นั่นเองเนาะก็จะเห็นบรรยากาศกันประมาณนี้เลยนะเกมนี้นะครับจะเป็น map แบบ Open World ด้วยนะครับนี่ครับ จะเป็น map ใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับตัวเซิร์ฟเวอร์เกมจะ shutdown แล้วเกมนี้จะเจอผู้เล่นอื่นด้วยนะครับแบบนี้เลยนี่มันผสมระหว่างแนวที่เรียกว่า Survival Open World นะครับ Adventure แล้วก็มีในส่วนของตัวพวกระบบ Action การผจญภัยอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเกมนี้ก็จะมีอาวุธเป็นดาบหรืออะไรแบบนี้นั่นเองทุกผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเนาะการฟาร์มทรัพยากรนะครับเบื้องต้นก็คือเราเข้ามาเก็บแบบเนี้ย อ่ะ สามารถกด E เก็บได้เลยนะเกมนี้เป็นเกม พี ซี นะครับย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะเออเผื่อต้นคลิปผมชอบพูดผิดเป็นเกมมือถือก็ขออภัยด้วยนะครับนะบางทีแบบอัดเกมมือถือบ่อยๆแล้วมันติดปากนะอันนี้แอนิเมชันการตัดต้นไม้นะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนะจากที่ได้ลองเล่นประมาณสองชั่วโมงได้นะ เนี่ย เฮ้ยมีของ drop เหรอ อ่ามันคืออะไรอ่ะ นี่ตัดต้นไม้นะครับประมาณนี้ นะแล้วก็มีการขุดแร่นู่นนี่นั่นนะครับแต่ในช่วงแรกๆครับเราต้องเล่นตามตัวอ่าสังเกตนะครับมันจะมีตัวภารกิจอยู่ด้านซ้ายบนนะครับเราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาคุยกับตัวนี้ นะอันนี้ inventory เต็มนะครับก็คือกระเป๋าเราเต็มเนาะ อ่าเดี๋ยวต้องทิ้งของบางอย่างเดี๋ยวกดกระเป๋ากัน อ่ะ อาริโมไปนะครับอ่ะรับ quest
Light wood? Check.
นี่ต่อไปนะครับผมเขาให้เรา
Resin? Check.
craft item เพิ่มเติมนะการ craft item กด
Bad, pal.
C
How about some stone now?
นะครับแล้วก็ craft เพิ่มเติม นะก็คือตัวนี้นะ
Make yourself a pickaxe. You're doing real good work.
pickaxe คือจริงๆอ่ะจะบอกว่า ผมมีแล้วนะแต่ว่าถ้าเรา craft ไปก่อนอ่ะมันไม่นับนะ <laughs> โคตรเซ็งเลยแล้วเสียทรัพยากรฟรีอีกอย่างนึงนะครับไอตัวเรซินเนี่ยถ้าใครที่จะเล่นเกมเนี้ยแล้วช่วงแรกหาไม่เจอนะครับมัน drop อยู่กลางป่าเลยนะตามพื้นนะครับจริงๆมันหาได้จากการตัดต้นไม้นะแต่ตัวเนี้ยผมไม่เข้าใจตอนแรกผมก็งงเหมือนกันเฮ้ยทำไมหาไม่ได้เลย drop อยู่กลางป่าเป็นก้อนสีทองทองนะครับประมาณนั้น อ่าฮะ เรา craft ถูกแล้วป่ะ เราก็ craft ถูกแล้วนี่ ไอตัวเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวเอาของกลับมาก่อน เดี๋ยวเราต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปแล้วแหละท่านผู้ชมครับเพราะว่าตัว ทรัพยากรผมแบบ ไม่เพียงพอนะ อันนี้เข้าไป นี่ครับเอาใส่ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
Let's put your pickaxe to the test.
นี่ ทีนี้นะครับเรา ก็จะ
Bust a few rocks open for stone.
เป็นการ test นะก็คือ ทำการขุดแร่ขุดหินอะไรแบบนี้นะ โอ้โหกว่าจะตีได้แต่ละที แม่เจ้า อ่าเราไม่สามารถเก็บได้เพราะว่ากระเป๋าเต็ม <laughs> ฟาร์มของมาแบบเยอะเกินไป อันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน โอเค นะเดี๋ยวเราไปหาก้อนใหม่แล้วกันท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์จะ shutdown ก่อนหรือว่าเราจะเล่นตรงนี้จบก่อนนั่นเองนะ อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค คือเซิร์ฟเวอร์มันจะมาแบบ shutdown ตอนที่ผมอัดด้วยนะตอนก่อนหน้านี้ที่ลอง test มามันไม่มีปัญหา <laughs> ตัวเกมมันอยู่ระหว่างพัฒนาด้วยแหละท่านผู้ชมครับมันเพิ่งเปิดให้เล่นไง มันก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว อากาศภายในเกมก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วบางทีก็จะเป็นพวกฝนตกพายุนู่นนี่นั่น เนาะอันนี้ ได้ไหม ไม่ได้ มีตรงไหนอีก ตรงน้ำไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครบแล้ว พอครบเรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปหาตัว เอ็น พี ซี คนเดิมนะครับในนี้ก็จะมีผู้เล่นอื่นๆเข้ามาแบบเรื่อยๆเลยนะเห็นปะก็จะเห็นผู้เล่นอยู่นะครับบริเวณด้านหน้าก็จะมีผู้เล่นอีก นี่ครับเห็นปะเขาก็ไปไปไปมาๆนะครับ อ่า กระเป๋าเต็มอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว อะไรได้ก็
Awesome!
กินกินไปก่อน
You're back! Found some good stones?
อ่ามันได้กระเป๋ามาส่วนใหญ่มันจะ
Perfect!
เป็น
Then it's time for me to get building.
ของนะ ครับเราต้องเปิดดู อ่านี้เปิดไม่ได้
Hammer loud enough,
ทิ้งอัน นี้ไปก่อน
I won't even hear my stomach longing for smoky cups.
ทิ้งไปก่อน โอเค ใช้ให้หมดเลยน้ำยงน้ำยา เนาะ ต่อไปนะครับเขาจะให้เราทำเกี่ยวกับตัว อาหารหรืออะไรแบบนี้นะครับ คือระบบเกมนี้เยอะนะเดี๋ยวผมให้ดูระบบการสร้างบ้านแล้วกันการสร้างบ้านเราต้องคราฟตัวนี้ก่อนนะครับที่เป็นค้อนนะ อ่าเนี่ยเราคราฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวสลับดู นี่พอความไว้ในมือนะครับกดคลิกขวามันก็จะมีพวกแปลนการสร้างบ้านต่างๆนะครับ เนี่ย กำแพงนู่นนี่นั่นเนาะ เนี่ยมันมีของให้เราแบบ คราฟเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรากดดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกที่เป็นรั้วหรืออะไรแบบนี้นั่นเอง นี่ เนี่ยตัวเครื่องมือช่างต่างๆนะครับ แต่จริงๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกพื้นพวกอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเราสามารถเอามาวางได้ เออถ้าเรามีของมีทรัพยากรเนาะแต่จริงๆอ่ะเครื่องมือเบื้องต้นนะครับมันมีระบบที่เขาคราฟไว้เป็นแบบกองกลางอยู่แล้วนะมันอยู่ประมาณตรงนี้อ่าขออภัยเรื่องไอ้ตัวอัปเดตที่มันขึ้นเตือนด้วยนะครับ มันก็ขึ้นเรื่อยๆแหละนี่ครับไอ้พวกเนี้ย แต่ว่าบางอันเรายังไม่ปลดล็อกไงเออเรายังไม่ปลดล็อก แล้วก็อาจจะเห็นนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถใช้ได้ นี่อันนี้ที่เราสามารถใช้ได้เนาะ โอเคดาบ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวลองสู้ให้ดูเนาะมันจะมีพวกเอ่อมอนนะครับไม่ใช่มอนหรอกพวกสัตว์ต่างๆนะครับเราสามารถต่อสู้ได้แต่ว่า <laughs> บอกเลยว่ามันตีค่อนข้างแบบรุนแรงนะ พยายามหมุนหลบแล้วกัน ตีแบบ อันนี้หลบไม่ได้นะครับ ถ้าไม่กระโดดอ่ะ ดูดิ โดน damage มันจะครึ่งหลอดแล้วเห็นปะ เราจะไปก่อนหรือเปล่า ไปก่อนก็คือของตกหมดเลยนะครับ เออ ถ้าเราแตกเรียบร้อยก็คือของตกเลยนะ เนี่ยมันก็ drop item มาประมาณนี้นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ เกมนี้มันจะมีระบบการอัปเกรดพวก skill ต่างๆด้วยนะครับ นี่ skill มันก็จะแบ่งเป็นสายนะครับ เราก็อ่านดูได้นะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ขุดแร่ ตัดไม้ เก็บพวกผลไม้รากไม้นะครับ ทำอาหารอะไรพวกนี้ เราสามารถปลดล็อกพวกนี้ทำการอัปเกรดได้ เนี่ย อัปเกรดไป อ่า เราสามารถอัพอะไรแบบนี้ได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ อ่า แล้วก็ตัวการ craft นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนเลยนะครับ ที่เราสามารถ craft ในตัวได้เนาะ นี่ก็จะเป็นของพื้นฐานเนาะ พวกนี้นะครับ เนี่ยเรากด craft ปกติ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องมือช่าง อ่า ที่เอาไว้ตัดไม้สร้างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธเบื้องต้นที่เราสามารถ craft ได้ แล้วก็พวกชุดต่างๆ ตอนแรกเรามามันก็จะไม่มีอะไรเลยเนาะ ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลากลางคืนแล้วนะครับ กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เนาะ ไอ้ที่เรา craft มาเมื่อกี้นะครับ นี่คืออันนี้ใช่ไหม กินได้แล้วเนาะ อืม เอช พี มันลดค่อนข้างแบบง่ายนะ เกมเนี้ย เอช พี ลดค่อนข้างง่าย แล้วก็เซิร์ฟเวอร์จะ shutdown แล้วนะครับ อีก สิบ กว่านาทีนะ ถือว่าน่าสนใจไหม เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ต้องเล่นออนไลน์กับเพื่อนแหละ ถึงจะสนุกนะ เล่นคนเดียวผมว่ามันน่าเบื่อหน่อย ประมาณ สอง ชั่วโมงจากที่ได้ลองเล่นนะ ถ้ามีเพื่อนเข้ามาเล่น อ่า ในที่เราเล่นอยู่อะไรแบบเนี้ย ผมว่าอาจจะโอเคขึ้นเนาะ เพราะว่าถ้าเล่นคนเดียวค่อนข้างน่าเบื่อไอแนวเนี้ย แนวที่เราเล่นอยู่นะครับ เพราะว่ามันเน้นการฟาร์มทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้ามีเพื่อนเล่นเราจะได้มีเพื่อนคุย เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะ preview ตัวเกมนี้ให้ชมกันประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับ ใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ